สวัสดีค่ะ สารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดินวันนี้ จะนำเสนอเรื่องราวอำนาจหน้าที่ของกองทัพบก ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อันเป็นที่มาของอุดมการณ์ในการปฏิบัติภารกิจว่ากองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนค่ะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ปกป้องรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช และอธิปไตยของรัฐ ต้องจัดให้มีการทหาร การทูต และการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติ โดยมีการบัญญัติไว้ในหมวดที่ ห้า มาตรา ห้าสิบสอง บทบัญญัติลักษณะนี้เริ่มมีครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และรัฐธรรมนูญฉบับต่อๆมาหากแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้เพิ่มเติมข้อความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กำหนดหน้าที่ของรัฐในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งความเป็นชาติ อันประกอบด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย และบูรณภาพแห่งอาณาเขต ซึ่งหมายถึงความครบถ้วนสมบูรณ์ของอาณาเขต รวมถึงบนท้องฟ้า ใต้น้ำ ไหล่ทวีป และเขตเศรษฐกิจจำเพาะเป็นต้น ซึ่งรัฐต้องรักษาไว้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดเวลา โดยจะบกพร่องมิได้ ส่วนความว่าเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยนั้น หมายถึงสิทธิพิเศษในการแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆของรัฐชายฝั่ง นอกจากนี้ต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน โดยรัฐต้องจัดให้มีการทหาร การทูต และการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพในการดำเนินการดังกล่าว ในอดีตการใช้กำลังทหารจะใช้เพื่อป้องกันประเทศ หรือการรบ การสงครามเป็นหลักใหญ่ ต่อมาในระหว่างที่ไม่มีสงคราม ทหารได้เข้ามามีส่วนในการพัฒนาประเทศด้วย จึงมีการตราบทบัญญัติในวรรคสองว่ากำลังทหารให้ใช้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาประเทศด้วย เป็นบทบัญญัติใหม่ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในอำนาจหน้าที่ รวมทั้งการใช้งบประมาณในด้านการพัฒนา พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมได้กำหนดว่า กระทรวงกลาโหมมีอำนาจหน้าที่ในการพิทักษ์เอกราชและความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร จากภัยคุกคาม ทั้งภายนอกและภายในราชอาณาจักร ปราบปรามการกบฏและการจลาจล พิทักษ์รักษา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ พิทักษ์รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง ตลอดจนสนับสนุนภารกิจอื่นของรัฐในการพัฒนาประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติ และการช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งศึกษาวิจัย พัฒนา และดำเนินการด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ขณะที่มาตรา สิบเก้า กำหนดให้กองทัพบกมีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพบก การป้องกันราชอาณาจักร และดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังกองทัพบก ตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม มีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ การเตรียมกำลังได้แก่ด้านโครงสร้างกำลัง ความพร้อมรบ ความต่อเนื่องในการรบ และความทันสมัย ส่วนการใช้กำลังได้แก่การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน การปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมิตรประเทศ กองทัพบกซึ่งเป็นกำลังรบหลักจึงต้องพยายามเพิ่มพูนขีดความสามารถในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการเตรียมกำลังและความพร้อมในภารกิจด้านการพัฒนาประเทศ เพื่อสามารถให้การสนับสนุนรัฐบาลได้อย่างเต็มที่ และเป็นหลักประกันในการรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนรักษาสันติภาพในภูมิภาคส่วนนี้ไว้ให้ดำรงอยู่ตลอดไป การปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายอย่างมีประสิทธิภาพนั้น อาจกล่าวได้ว่าคนมีความสำคัญมากกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ ความรู้ความสามารถของกำลังพลและอุดมการณ์ทางทหาร จึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อความเป็นทหารอาชีพ และไม่เพียงแต่ผู้ที่รับราชการทหารเท่านั้น คนไทยทุกคนล้วนมีหน้าที่ในการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนในทุกวิถีทางเท่าที่จะสามารถทำได้ และรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้ชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารรับใช้ชาติ อุดมการณ์ทางทหารจึงมีความสำคัญสำหรับคนไทยทุกคน เพื่อให้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการปกป้องรักษาสถาบันหลักของไทย ได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเป็นที่มาแห่งอุดมการณ์กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน สถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น อยู่คู่กับชนชาติไทยมาโดยตลอด หากแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก มีพระราชดำริในการสร้างอุดมการณ์ความเป็นไทยขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางการเมือง สร้างความรู้สึกรักชาติ และความสามัคคีกันระหว่างคนในชาติ พระองค์ทรงถือว่าชาติไทยเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดที่คนในชาติจะต้องเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรักษาไว้ ทรงปลูกฝังให้ราษฎรพลเมืองสยามเกิดจิตสำนึกขึ้นในตนเอง โดยสืบทอดมาจากลักษณะนิสัยแห่งบรรพบุรุษที่สืบต่อกันมายาวนานนับพันปี ดังความสำคัญตอนหนึ่งว่า เราอุทิศตัวเราทั้งหลาย และอุทิศกำลังกาย กำลังสติปัญญาไว้เพื่อป้องกันรักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สิ่งซึ่งเป็นที่เคารพรักใคร่ทั้งสาม คือความเป็นไทยของเราอย่างหนึ่ง ความมั่นคงของชาติเราอย่างหนึ่ง พระศาสนาของเราอย่างหนึ่ง สามอย่างนี้ปู่ย่าตายายของเราได้ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อป้องกันแล้ว เราทั้งหลายผู้เป็นบุตรหลานย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้สมควรที่เป็นบุตรหลานของท่าน ต้องไม่ให้มีผู้ใดว่าได้ นอกจากนี้ยังทรงใช้ธงชาติสยามเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังอุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อประชาชนด้วย พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงรูปแบบธงชาติสยามจากธงช้างมาเป็นธงไตรรงค์ซึ่งมีแถบสีสามสี ได้แก่ สีแดง ขาว และน้ำเงิน โดยได้ทรงนิยามความหมายของแถบสีทั้งสามนี้ว่า สีขาวคือสีบริสุทธิ์ เป็นเครื่องหมายของพระรัตนตรัยและธรรมะ สีแดงคือสีเลือดที่จะยอมสละได้เพื่อรักษาชาติและศาสนา ส่วนสีน้ำเงินเป็นสีส่วนพระองค์ที่ทรงโปรด อุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการปลูกฝังให้แก่ลูกหลานไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการนำพาประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้จนถึงปัจจุบัน รวมทั้งในยุคปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ต่อมากองทัพบกจึงถ่ายทอดอุดมการณ์กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน เพื่อสื่อความหมายของพันธกิจในการปกป้องพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งประชาชนให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างมั่นคง อุดมการณ์ทหารของกองทัพบกที่ปลูกฝังหล่อหลอมมาเป็นเวลายาวนาน หยั่งรากลึกลงไปถึงจิตวิญญาณของกำลังพลกองทัพบกทุกคน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆ ภายใต้กฎหมายกำหนดได้อย่างมุ่งมั่น แน่วแน่ เพื่อชาติที่มั่นคง มีเอกราชและอธิปไตย เพื่อศาสนาที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำความดีของชนในชาติ และเพื่อเทิดทูนรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่เป็นหลักชัยของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความอยู่ดีมีสุข มีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งหมดนี้คือที่มาและหัวใจของการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก ซึ่งล้วนแต่อยู่ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดค่ะ เป็นหลักประกันในการรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการรักษาสันติภาพในภูมิภาคนี้ให้ดำรงอยู่ตลอดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ